ในขณะที่ SUV ไปได้กี่คน7คน7คนนั่งกันแบบนี้ภายในคล้ายๆกับในหนังเรื่องหนึ่งการ์ตูนเรื่องหนึ่งของวอลต์ดิสนีย์ตอนนี้เราก็อยู่กันที่กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์จำได้แค่นี้แหละ
นี่เราใช้คนไทยมั้งวะเนี่ย
ชื่อใช่ว่าประเทศไทยประรวม
ปะขอตัวไปสอนอ
<laughs> อันนี้เราก็อยู่กันที่กฤษฎาอีกแล้วหุ่นป้ายมันสวยว่ะ
ป้ายใหม่ปะ
ป้ายใหม่นะ
เออป้ายใหม่
ต้องดูไงอันนี้เขากำลังอะไรทำอะไรกันน่ะเอารถออกเหรองูรถออกเอารถอะไร
จิลลี่
เวนจูรี่อ๋อมีลูกค้ามาดูระหว่างนี้เราก็ขึ้นรถเลยเห็นไหมสังเกตว่ารถจะหน้าตาแตกต่างกันไปเห็นไหมตอนแรกรถห้องเย็นแต่นี่ cargo box มาเพียบเลยนี่ cargo box มาเพียบเลยเริ่มต้นตั้งแต่เมตร6เมตร8ไปจนถึง2เมตร10นู่นนี่ไง
ตู้แน่นเพียบเลยว่ะ
ทำไมมันแห้งอะพี่อากาศมันเย็นไม่ทาครีมนี่เหรอ
ไม่ใช่ไอ้พวกตู้เย็นเวลาแช่แล้วมันเปียก
อะไรนะพี่
ตู้เย็นมันแช่แล้วมันเปียกอุ้ยทรมานเนอะกูก็ไม่เอาไมค์มา
อ๋อ ไม่เป็นไรแล้วแต่ท็อปที่อยากเสร็จเดี๋ยวผมให้ยา อ่ะตรงนี้รถเยอะมากเลยนะครับเรามาเกะกะเขาไปเดี๋ยว
นิดนึง
นิดนึงนะ
ขอแล้วกัน
อันนี้เราก็รถออกเคลื่อนย้ายนะครับผมรถอันตู้แห้งเพียบเลยเขาบอกเขาจะเอา Ventury ออกนี่เนาะเห็นไหม ทำไรนี่โอ้โหเป็นหนึ่งหน่วยนะ อันนี้เขาเลื่อนรถอันนี้ก็ไลฟ์สดอันนี้ก็ไลฟ์สดอันนี้ก็ไลฟ์สดอยู่อ่ะเราวันนี้เราเลื่อนอะไรดีพี่โอ๊ต
ไหน Ventury คันไหนที่เขาบอกว่าเขาจะ
นั่นน่ะสิเอาคันไหนออกคันนี้เหรอคันนี้นะดูให้ Ventury อันนี้ตัวท็อปมาไฟลูกแก้ว2ดวงมาดูหน่อยว่าเขาเอารถออกไปแสดงว่าลูกค้ามาดูนิดนึง
ใช่ไหม
ใหม่ไม่ใหม่เอาเพียวขอซูมตรงนี้นิดนึงเห็นไหมไม่มีรอยล้มเลยดูความใหม่ให้ดูความใหม่นะครับลูกค้านี่เบาะเดิมเบาะแท้ต้องยิงช็อต Ventury ประตูไฟฟ้าซ้ายขวาและข้างหน้า
ไหน
สะอาดสะอ้านนะ ไม่เป็นไรเผื่อใครดูคลิปนี้เอ้ยชอบว่าทำไมอยากได้แบบนี้ไม่เป็นไรมีให้เลือกเยอะ
เพียบ
มีเพียบเลยนะ
หรือจะดูคันที่ยังไม่ขายอ่ะ
จะเป็นตัว G ตัว V มีครบนี่อันนี้ก็เป็นตัว G นี่ก็ตัว G นะเอาอะไรเอาเบนซินหรือดีเซล
ขอดีเซลก่อน
อ่ะดีเซลก่อนได้สุ่มนะสุ่มเลยนะ
มึงโดนอะไร
ผมว่าคันนี้เครื่องดีเซลดมเอา
โชว์เก่งเงี้ย
ลอง test ก่อน test ก่อนไม่ใช่นี่ฮาเลยนะ
ไหนรอนี่พี่รอเลยนะเนี่ย
ปี19อ่ะเคปดีเซล นี่ค่าตัวอยู่ที่600,000 ฝ่าเท่านั้นเองนะครับผมแต่อันนี้เป็นตัว G ต้องขอบอกไว้ก่อนแต่ถ้าเป็นตัว V เมื่อไหร่เดี๋ยวตัวนี้จะเป็นไฟลูกแก้ว2ดวงนะเห็นไหมอันนี้ก็ตัว G เหมือนกันถ้าตัวท็อปมันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมตรงนู้นไฟลูกแก้ว2ดวงนะครับผมนะเผื่อชอบอันนี้600,000 กว่าไปกันได้ถึง11คนในขณะที่ SUV ไปได้กี่คน7คน7คนนั่งกันแบบอย่างนี้
8 คนก็แน่นแล้วอ่ะ
โอ้โหแน่นแล้วถ้ายิ่งไซส์เดียวกับพี่นะไปเผื่อไปได้แค่ 4 มาดูข้างในหน่อยมา
ไปด้วยกันนะ ปากดีซะเลยนี่ปะ หาไปเรื่อย
เข้านะ มาเบาะใหม่ๆ
นี่ยังไม่มีเจ้าของ
ทำไมพี่ยังไม่มีผัว
ยังไม่มีผัว แล้วแต่นะดูแล้วแต่นะ
เบาะใหญ่3แถวหมุนได้180องศาเฮ้ยมันหมุนขนาดนี้ใครมานั่งมานอนมัน
พี่ว่าใช่
นะเห็นไหมบอกว่าอันนั้นเบาะนั้นมีคนเอนหลังไว้แล้วได้ยื่นขามา
มันรู้จักเจ้าแม่ปะ
อ๋อ เจ้าแม่
เจ้าแม่คนไหนไปดูในช่องไปตามหาแล้วกันนะครับ
ไปตามหาแล้วกันนั่นแหละชอบมานอนในรถนะ
นะครับผม
วันดีคืนดีอากาศหายใจไม่ออกกูว่ารอ6 โมงน่ากว่าจะไปวัดได้อะ
เออนะฮะเจ้าแม่ไงเขามาแย่งที่อะไรนะ
เลิกงาน เยี่ยแม่นาง
แม่ย่านาง แย่งแม่ย่านางนอน
ตีกันอยู่ในรถ
เออนะ
นะอันนี้ก็แถมให้ทุ่งหนาวะเกรดหนามากเลยนะเกรดนี้น่าจะมี
เกรดดีนะเกรดดี
5-6 พันอยู่แล้วคอนโซลเตี้ยก็เป็นลายไม้ด้วย
ไหน
ดูหรูหราปะล่ะนะเก๊เก็บของนี่เขาติดตั้งมาให้เรียบร้อยข้างหน้าเก๊บนเก๊ล่างวางแก้วน้ำได้เกียร์ออโต้นะสวยๆอันนี้เป็นประตูดูดด้วยนะ
เฮ้ยอันนี้เขาทำเองใช่ป่ะ ไหน
ดูนะเป็นประตูดูด
ถึงก็ต้องดึงกล้องมาดูเลย
เป็นประตูดูด
แป๊บ
แกร็บ
น่าสุดยอดลำบากกูแล้วไอ้เหี้ยเดี๋ยวรถต่อยกูไปกินแป๊บนึง
ลำบากเนาะ แล้ว ตอนนี้รถเราก็เยอะมากเข้าออกก็จะค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับผมรถเยอะนะ
ที่อื่นอาจจะขยับเป็นเมตรแต่ที่เราเป็นมิล
ใครอยากเป็นนิ้ว เป็นมิล
<laughs> ทุกวันนี้มิลมีเบนซินไหม
เดี๋ยวเบนซินมีเดี๋ยวดูห้องเครื่องคันนี้ก่อนไหมล่ะ
ได้
เปิดให้หมดก่อนเปิดให้หมดก่อน
เฮ้ยห้องเครื่องอยู่ข้างในนี่ดูฝากระโปรงหน่อย
เปิดฝากระโปรงดูก่อนไอ้เอาออกไปได้ไหมว่าเกะกะ
ไม่ได้หลังคารถ
ดีเซลใส่กิ๊กเลยนะมอกอดูหม้อน้ำทุกอย่างได้ปัดน้ำฝนได้ใส่เลยนะน็อตเนิร์ดไม่เคยขยับครับผมกาวยางเดิมนี่ยิ้มแข็งนิ่มๆอยู่เลยแล้ว
ทุกอย่างเราแปะเมื่อเช้านะครับ
ฟิลเลอร์เดิมดูเห็นไหมจิกเป็นรอยเล็บใช่แปะเมื่อเช้าแปะทุย
ขายว่ารถ
สวยวะ600,000 ฝ่า600,000 ฝ่าคันนี้เผื่อชอบหรือจะเป็นตัวท็อปเอาตัวท็อปเหรอส่วนตัวผมชอบตัวเนี้ย
เอาตัวท็อปบ้าง
เอาตัวท็อปมั่ง
ใช่เผื่อคนที่แบบว่าชอบ option ครบ
ได้ไอ้เจ้านี้แล้วกันตัวท็อปนะครับผมนะเป็นเครื่องดีเซลแน่นอนการันตีเลยเพราะว่าผมได้กลิ่น
กลิ่นอะไร ไม่ตอนนี้พี่ได้กลิ่นควันเต็มเลย
ใช่อันนี้ดีเซลปี
ระบุ
18 นะครับตัวอยู่ที่ 829,000 บาท 829,000 บาทคันนี้นะมาดูกันว่าได้อะไรบ้างเฮ้ยคันนี้ลงแม็กมาให้ว่ะพี่โอ๊ตไม่ใช่แม็กเดิมนะเจ้าของเก่านี่ลงแม็กมาให้นี่ Extreme ยางก็ดอกเต็มๆเบิกให้ใหม่เรียบร้อยครับผมนะร่องยางยังลึกๆวิ่งต่อได้ยาวๆนะแกะแล้วแกะเหลี่ย
เย้
แม่แกะอันนี้ออกให้ไง
อ๋อแกหิน
หินเป็นไงบริการดุจญาติมิตรทุกชีวิตปลอดภัยในกฤษดา
นี่ไม่ใช่วอลโว่
ไม่ใช่วันวุ อ้าว
สโลแกนคุ้นๆโอ้วัยรุ่นวุ่นจังเลย
ล็อกเฉยเลยอ่ะ
เออนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ยังไง
กระจกแต่งมาด้วยอ่ะว่ะเดี๋ยวนะอันนี้เป็นจูลี่ตัวแต่งดิ
ใช่ป่ะ
ดูอ่ะเห็นไหมกันศาสตร์อันนี้กันศาสตร์คือมันเอามาแต่งแหละของคอมพิวเตอร์นะแล้วดูกระจกพี่ดูนี่มีมองมุมอับให้มีไอ้นี่ให้เขาเรียกว่าอะไรวะตัดแสงมันมาฝั่งนี้ถึงจะเห็นเห็นไหม
เฮ้ยถ้าสมมติว่าอยากเห็นรายละเอียดข้างใน
ระวังลองรถ
เดี๋ยวให้น้องขึ้นเป็นรูปให้ก่อนแล้วกัน
ได้เลยคันนี้นะผมอยากดูภายในเลยแต่งวีด้วย
เดี๋ยวให้น้องขึ้นเป็นรูปไม่เป็นไร
เสียดายโอเคงั้นเราเดินต่อนะครับ
ฮะ
ทำไรอะเธอ
เดี๋ยวโปรเจกต์
เขาทำอะไรวะ
มันอุตส่าห์แอบเรามึงก็ไปทัก
ปลาต่อของเรารถตู้เยอะจังเลยอ่ะนะคันนั้นก็ยังเนี่ยคันนั้นก็ยังไม่ได้ถ่ายนะแต่เขาเอาเข้ามาข้างในสีเทาอ่ะ คันนี้ก็ยังไม่ถ่ายเน็ตนะ
ดูหน่อยได้ปะ
ได้ เปิดได้ล็อกคนล็อกว่ะตอนแรกมันไม่ล็อกนะอันนี้
เอาคันนี้แทนไหม
ไม่ร้องด้วยล่ะคันนี้ได้แม็กฟอร์จูเนอร์แม็กฟอร์จูเนอร์ไฟหน้าหมองหน่อยตอนออกเดี๋ยว clean ให้ไม่ใช่ปัญหาเอาเปิดไว้ด้วย
เฮ้ยวันนี้เรามางัดทุกกระโปรงเลยนี่หว่า
งัดดื้อๆงัด
เออทุกทีเราไม่มางัดนะเนี่ย
นี่นะครับผมอันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะมันคือกิฟต์ไอ้นี่แหละเดี๋ยวใส่ให้ไม่ใช่ปัญหามันหลุดไปนะกาวเดิมฟิลเลอร์เดิมนี่กาวเดิมเนี่ยตุยๆอยู่เลย
อ๋อ โอ้ย
ฟิลเลอร์เดิมด้วยเนี่ยจิกจึกมาดูภายในหน่อยมาดูภายในหน่อยไหมสักหน่อย นี
ว้าว
่ แต่ง VIP ด้วยได้เป็นเบาะ3แถวเบาะใหญ่มีที่พักแขนให้เบาะสีเบจแป๊บนึง อ่ะหนักอยู่หนักอยู่
<laughs> ตึงจัดเลยว่ะ
แล้วก็เป็นแต่งภายในคล้ายๆกับในหนังเรื่องหนึ่งการ์ตูนเรื่องหนึ่งของวอลต์ดิสนีย์
เรื่องอะไรครับ
อาลาดิน เป็นทุกอย่างจะเป็นทองคำมีแสงมีสีให้มีจอให้มีเครื่องเสียงให้ครับผมนะคันหน้ารู้สึกถ้าจำไม่ผิดคันนี้น่าจะมีตัวซับวูเฟอร์นะโอเคจำผิดคันแต่คันนี้ก็คือมีแต่งเครื่องเสียงมาให้ติดลำโพงเพิ่มเปิดไฟได้ขาดอะไรนะพี่เมื่อกี้
ขาดตะเกียงนะ
ขาดตะเกียง ไม่อยากได้ตะเกียงอยากได้เจ้าหญิง
นี่
อีกผมว่าคันนี้มีคนนอนหรืออะไรพี่เชื่อผมไหม
เออว่ะอีกแล้วเหรอ
สังเกตไหมว่ารถตู้เราอ่ะชอบมีคนมานอน
พี่ว่าน่าจะคนเดียวอ่ะ
คนเดียวใช่ไหม
เออเจ้าแม่
ตีกับเจ้าแม่หลายหลาย
<laughs> เป็นหากับเจ้าแม่ทุกองค์นะฮะในนี้
<laughs> ปิดก่อน
<laughs>
อันนั้นเจ้าแม่อันนั้นแม่ยานางใช่ไหมอันนี้เจ้าแม่อึ่งเราก็ไปบูลลี่เขาอ่ะพี่โอ๊ต
เขาเป็นเจ้าแม่รถตู้เลยนะเว้ยไม่ให้เกียรติเลยเหรอ ชัดเจน
ประตูดูดด้วยเฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวจัดเต็มเลยดูราคาหน่อยไหมปี17 759ประตูดูดแต่ง V นะครับคันนี้
เขาไม่ได้ติดสติ๊กเกอร์นะเว้ย
ใช่อย่างนี้คนไม่รู้มาเดี๋ยวเลื่อนปิดแรงแรงทำไงนี่นะ
ทำไมไม่บอกว่าฮัลโหล
เดี๋ยวไว้ค่อยไปแจ้งเขาแล้วกันนะสวยอันนี้ 700,000 กว่าเผื่อใครอยากได้แต่ถ้าจะเอาเป็นหน้ายาวก็มีให้เลือกเยอะแยะแล้วกันก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วกัน
สวย
request เข้ามาว่าอยากได้คันไหนนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนรู้สึกเดินทั่วไปหมดแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นรถอย่างอื่นบ้างวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแต่ถ้าอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมดูใต้คลิปนี้ได้เลยครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ